สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริฉัตร ดูดวง คณะครุศาสตร์ โปรแกรมภาษาไทยค่ะ จะนำเสนอความสำคัญของหลักสูตรค่ะ สันธรรมบำรุงอ้างถึงมนัสธาตุทอง ให้ความสำคัญของหลักสูตรไว้ เก้า ประการ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลักสูตรเป็นแผนพัฒนางานหรือเครื่องชี้แนวทางปฏิบัติงานของครู สอง หลักสูตรเป็นข้อกำหนดแผนการเรียนการสอน สาม หลักสูตรเป็นเอกสารของทางราชการ สี่ หลักสูตรเป็นแกนมาตรฐานการศึกษาเพื่อควบคุมการเรียนการสอนในสถานศึกษาระดับต่างๆ ห้า หลักสูตรเป็นแผนการดำเนินงานของผู้บริหารการศึกษา หก หลักสูตรจะกำหนดแนวทางในการส่งเสริมความเจริญงอกงามและการพัฒนาการของเด็กตามจุดมุ่งหมายของการศึกษา เจ็ด หลักสูตรจะกำหนดลักษณะและรูปร่างของสังคมในอนาคตได้ว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด แปด หลักสูตรจะกำหนดแนวทางให้รู้ ทักษะ ความสามารถ ความประพฤติที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม เก้า หลักสูตรจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงความเจริญของประเทศ สรุปนะคะ หลักสูตรเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการศึกษา สาม ระดับ คือ หนึ่ง ระดับประเทศ เป็นการชี้ให้เห็นแนวทางการจัดการศึกษาโดยภาพรวม และเป็นตัวชี้ให้เห็นแนวโน้มสังคมกับการจัดการศึกษาในอนาคต สอง ระดับการศึกษา ซึ่งนับได้ว่าหลักสูตรเป็นหัวใจและจุดเด่นของการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษานั้น สาม ระดับห้องเรียนมีความสำคัญต่อการนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อจัดการเรียนรู้ที่เกิดกับผู้เรียนโดยตรง โดยมีรายละเอียดและเอกสารประกอบที่กำหนดแนวทางว่าจะสอนใครเรื่องใดเพื่ออะไร ค่ะ ความสำคัญของหลักสูตรก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ